กูหาพอมึงอย่าง
เฮ้ย แล้วจะไปกูได้เทียบมึงตอนไหนดูเนี่ย
เออสว่าง
ไอ้สัตว์หมาเนี่ย
เอา เอากูเป็นเมียมึงได้มึงให้เกียรติกูเลยนะ
ง่วย
กูเตะการข้อยหายถูกว่า
โอ้มึงคือจิมาเก่งแท้ผัวเก่ากูว่าเก่งป่านมึงเด้อ
สร้างผัวเก่ามึงเหรอ
ผัวเก่ากูอยู่บ้านผืนนี่เด้อ
ซื้อว่าอย่าง
บ่อยากเอาซื้อ
นั่น
เป็นหยังคือสิบ่เว้า
จื้อบ่ได้
นะ มันหลายตี
จ้าที่ไปบ่นทำอะไรจะเห็นผัวเมาอย่างนี้เขาทำไม่ได้กับคันหัวบ้านมึงก็ไม่กระย่างหาเอาแต่ตัว
ไม่
มันเมาตัวแม่ มึงขึ้นมันเดาแย่แย่อยู่มันขาพับพอดีแม่
ยาย
เออ
ฉันอาศัยขันหัวน่ะหันเจอต่อเจอเสียนอะไรจะได้บัด
กระทางแม่มันแล้วแต่มันสิขาดสิมุน
ไปยังไปยังอยู่บัด
เป็นตามาฟังร้องฟังรับคณะอื่นเป็นมาละไทยบ้านเผือนี่
ไม่
คือที่ฟังแต่ปฐมกับเป็นนครนั่นเอง ผมก็มาเงินแต่
ไม่
ไอ้ไปถามเนี่ยพอ
ครับ
ฮะ
อันนั้นไทยไปยังก็เอาเนี่ย
ถ่าย ยูทูบ
ไทยยูทูบ
เออ
โอ้ทุ่มยูทูบสินี่
แมน
เอามาพูละสิบบาทเนาะ
ไม่
ไปหาเสียงน้ำเขา
ยูทูบบ่มีรายได้ปานนั้นดิ
ขอบคุณค่ะ
คุณค่ะ
ว่า
เอายิงมาอันมันมันเป็นค่อยตบปากกันบาดนี้ก็ได้
เอ๊ะ
สิมามาค่อยยังไงมันมาแมน
ไม่ยังกันน่ะ
ไอ้พามาใหม่ๆมันบวม
โอ้ยบวมคือสิบวมเป็นร่างอูหลุดจังซั่นบัดนี้
มึงขาแตกก็เหล่าเข่าก็ว่าแดก
เนี่ย
เนี่ยมาแรกแดกกับว่าเข่าเน่ากับว่าถือ
มันยังบ่แล้วอีกอยู่
วัดแล้วตัวขอยดาผัวข่อย
เอาแล้วกูไปเดาบอกไหนมึง
มึงเล่าขาพับกูนี่นะมึงขึ้นนี่ไหม มึงจะมาเถียงกูเด้อสอบสารคามกูสิโป้งไปนี่เด้
เอาละแม่นว่าถือกันกระซัง
สวัสดีค่ะกะลีเก้าโคราช
โอ้ยอีบอกมึงเอ้ยมึงรู้จังไหนว่ากูเป็นกะหรี่เก่า
เอาเจ้าซื้อ
มึงยกฐานะให้กูจังน้อยแน่เขาบอกเอิญแล้วแนวเนี่ย
เขาเจ้าเอิญกะลีแล้ว
เออ
เขาเอิญมาอย่างไรเจ้
โสเพณี มึงยกฐานะกูหน่อยสิ
มันก็อีหลอบเดียวกันนั่นแหละ
รุ่นเจ้ารุ่นรุ่นเจ้าก็ต้องเอาโสดอกโสโสคือเก่าอยู่แต่ว่าเอาโสไม่ใส่
ไม่ โสหยัง
โสหยัง
โสทิม
เออ
อู้ได้
แม่นเท่ากูก็ไม่หีก็ได้อีปอบนี่ก็ได้
เฮ้ยหีกับจีหีเท่าๆละ
แม่ย่ำเศร้านี่กูดึงมาเสียหน้ากูบุญแหละ
ยาบอกคำหยาบปานัน
ปาดได้หอดไพ่มาล่วง
อย่างพวงมาลัย
พวงมาลัย
ยังน้อยก็จะได้หอดอันนั้นดิ
ได้ยัง
ยัง
พ่วงหลีด
อันนั้นเอาไว้ให้แม่มึง
ปาดเจ้
เจ้แม่มึงจะไหนกูเศร้าแล้ว แม่ใหญ่
เย้ อู้ยสักไล่ตัวนี้ไหมเนาะ
เออ
อู้นี่ก็จะว่าฟันบ่เข่าแท่งบ่เข่าตัวนี้ไหม
ห่วยอย่าว่า
อู้แขนตีนี่
เออ
อุ้ยกูมันเป็นทานสอบละสองร้อยวะ
ตีหน้าตีหลังอีปอบมึงที่ว่ากูดำมึงก็ว่ารถ
พอได้มาได้ล่ะ
มึงอยากหูเพราะว่าเป็นหยังกูจังดำ
มันเป็นอย่างไรใหญ่
เอาบ้านพ่อกูแม่กูในเฮ็ดหน้า
อ่า
เออ พ่อกูน่ะเป็นคนไทย
ไอเออ
อ่า
กูนี่เป็นคนดำ
แม่เจ้าได้สั่น
ยาว
แม่กูสิเป็นหลกกาตัว
โอ้
มันคนละความหมาย
เดี๋ยวจะฟ้าเว้า
ฮะ
พ่อเจ้าเป็นคนไทย
เออ
เจ้าแล้วเป็นคนดำ
แม่น
โอ้ยเจ็บมันกูว่าได้หัว แปรมุกน้ำบ่ทัน
หัวก็คุยกันบางแรงเนี่ยมึงอย่าลืมเนี่ย
เอาหัวธนาคารเอาหัว
เบิ่งเรื่องพี่น้องเอ้ยมันบอกว่า
เผา
โอ้หนังจีนตัวนี้ หนังจีนนี่เหาเกิดก่อนดิเหาอย่างไรใหญ่
เออ
เหานี่
เหาเหานี่เนี่ยแม่นยังบักงอ
ไม่หยัง หีเน่า
ว้าย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นั่งลง บักนี่จะเป็นจังไรได้กูครับ
ขอบคุณขอบคุณ
เอาได้แต่เงินได้แต่เงินซุ่มนั่งอยู่นี่ให้มันตายเด้อ
กำลังใจ กำลังใจจากพี่หญิงขอบคุณค่ะ
ว่าตายน้ำเด้อกันวางสั่น
เออ
เอาโลดตะกี้กว่ารู้หลวงสิละ
แม่นางเหานี่
เออ
เธอเป็นผู้หญิงที่สง่างาม
เอา สง่างาม
ชายต่างหมายปอง จะเดินย่างก้าวไปไหน
เออ
บ่งบอกได้ว่าเป็นกุลสตรี
เออ
จนมีชายหมายปองมากหน้าหลายตา
เออเอา
และอยู่มาวันหนึ่ง
อยู่มาหนึ่งวัน
เขาได้นัดหมายกับผู้ชายคนหนึ่งไว้
นี่ผู้บ่าวพร้อม
มี
เอ้ย
บ่มีจะได้คนงามป่านนี่
พาไปหาผู้บ่าวในหน้าเป่าเขาเรียก
ผู้ชายคนนั้นชื่อว่า
ชื่อหยัง
อโหน
เอาคนเนี่ยจะมาซื้อสัตว์ซื้อหน่อยเถอะ
เอาชื่อเต็มเขาก็มี
อุ้ยซื้อเต็มกับมี่เอาซื้อเต็มเต็ม
แม่น
เขามีชื่อว่าโหนตั้ม
ว่า โอนตั้มแปลมาอย่าง
หำต้น
อุ้ยตายแล้ว
โอ้ยเนาะ
อุ้ยสิบทอหมอหนึ่งปัจจุบัน
ผู้ชายคนนี้เขาได้เดินมาตามที่ผู้หญิงคนนี้นัดหมายเอาไว้ เมื่อเขาไปเจอผู้หญิงคนนี้
โอ้ยเว้ยจักมันเป็นจังไดดอกมันบ่มีเก้าอี้ไหม
เดี๋ยว อย่าเฝ้าถอให้ถามเนี่ย
ฮะ
นี่ตีพระเอก
นี่แหละพระเอก
โอ้ยแต่พออยู่เงี้ยกับพ่อเท่าปานนี้ เท่าถอ
เขาพิษแม่ ก็จะไปตีเพิ่นเข้ากับสิเฒ่าคือเพิ่นนั่นล่ะ
เท่ากับพ่อเท่าซื้อๆได้เดี๋ยวนี้
เฒ่าแล้วเป็นจังได
เท่าแบบสั้นสูงไหม
หมายความว่า
ขึ้นโค้งไม่
ใส่ โอ้ยตะกี้กูก็เป็นเด็กน้อยนั่นละ
มึงอย่าไปว่าเขาหลาย
เอา ในหนังคือเถียงข่อยเอาในหนังคือเถียงข่อย
มันบ่ได้เถียงเขาทายหนังได้นี่
เออไทยหนังอะไร
เออ
เจ้าเป็นผู้ภาคแล้วคือเถียงข่อยได้เอา
มึงอย่าไปหาว่าแกคือลิงนะ
บ่ได้มาคือลิงยังเจอได้หรอ
อยู่เสียงอีสานก็คือลิง มาอยู่ตรงนี้ก็ว่าแกคือลิงมุดถูบ่เบื่อบ่
อุ้ยกับ
ว่าไปแนวใหม่เบิ้ง
มาเป็นอะไรติ
เออ
โอ้ยสมาคือไก่แก่สิพอกู
นั่น เอ๊ะก็ได้เอ๊ะเอาเข้าไปนั่นก็ได้เอาที่อัน คุณยุทธครับพอข้อสกหลุมรอ
ไม่ยัง ไม่ยัง
อันรบกวนเอาเก้าอี้มาให้แน่
ห่วยเก้าอี้บ่มีตัวครับ
เออ เอาเก้าอี้บ่มีใจได้เดี๋ยวนี้
ไม่
ฮะ
บ่มีกับอีหยังก็เอามาก่อนก็ได้ตัว
บ่เอายังก็ได้ติ
เอา เออ
เอาโอ้ยเว้ยขอโทษหลายๆเด้อกองไทยมันบ่ทันได้เตรียมพร้อม
เพราะเขาได้ไทย เออบ่เป็น
เอาเอามาก่อนเอามาก่อนอันไหนก็ได้เพราะได้นั่ง
โอ้ ผู้ใดล่ะเป็นเก้าอี้บัดนี้
เอา
โอ้อีสามเป็นเก้าอี้
เก้าอี้แม่เอาคนมาให้ยังเอา
อีสาม
เจ้าบริวารเก้าอี้เจ้าว่าเอาหยังก็ได้ก็เอามันมานี่แหละ
เออตายกูเอาเอาเอายังก็ได้
สมน้ำหนามึงบอตลกมูกรมึงเตะแต่กูบัดนี้มึงเป็นเก้าอี้มึงเตรียมโต
อันอันนั้นกูบรูนำเด้อ
เออ
มึงเป็นเก้าอี้เตี๋ยเอาไปสั่น
สมน้ำหนาอีเก้าอี้ไง
ไปอยู่ตรงนั้นอย่าไปอีก เออ
นางเอกรู้สึกว่าจะเมื่อยแล้วล่ะนั่งลงหน่อยนะ
นั่งลง
หลังจากที่พระเอกชายหนุ่มเดินทางมาถึงแล้ว เขาก็เดินทางไปหานางเอก
เออโอ้ยนางเอกไหม ไปหาใบดากใบก้นเก้าอี้มาเนี่ย อันนั้นก็เสืออยู่มาเนี่ย
พระเอกก็ยืนยิ้มเนี่ยวิจะเป็นฟินนะ หนังคล้ายๆหนังโป้นี่ล่ะ แต่ตอนพระเอกก็นั่งเอกกันจึ๊ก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 กัน ใกล้ไปแล้วเนี่ยใกล้สิฮอดบ้องคิดแม็กไปแล้วเนี่ย
วันนี้สงสัยนางเอก จะกินส้มตำมาเยอะหรือเปล่าก็ไม่รู้ท้องไม่ค่อยดี
ทำไมล่ะ เออ
โอ้ย
โอ้ยอีภาคยกกระหมองมึงไอ้
แอะ แอะ
อย่างอีก
อุ้ยตดเหม็นกวนฉี่ท้าดังกู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หมาตัวไหนตดมั้งหะเนาะ
ภาคยกกระป๋อง
เอา อีนางเอกไง
แต่ว่าตด ตดกินนี่กูจื้อได้อยู่
โอ้ยตูดงอนที่ดีไว้อีห่านี่ไหม
อีรัก
รถสองกินเลย
เออสแต็กยังบ่เรียกกินนะอีฮะ
นั่งไปไม่มีสิทธิ์จะบ่นเก้าอี้
ฟิน
วันนี้ตามพี่มาตามนัด
ไม่พระเอกต้องนั่งพระเอกต้องนั่งลงพระเอกนั่งลง
โอ้ฟิน นั่งเก้าอี้น้ำสัตว์ตัวเออ
ขณะที่สองคนกำลังจีบกันอยู่นั้น
เออ
ก็ยังมีชายหนุ่มอีกคนหนึ่ง
เอายังมีอีกดิ
เดินทางเข้ามาหา
มีผู้บ่าวอีกดิ
รักพี่
ผู้ชายคนนี้เขามาดแมน
โอ้โหมาทั้งปีเขามาทั้ง
รักพี่นะ
เขาเดินทางมาหานางเอก
โอ้ยมึงไปนั่งพูด
อายอ่ะ
พอมาถึงนางเอกแล้ว
อายทำไม
เขามองซ้ายไหลขวา เขาก็มองเห็นนางเอกเลย
เออจ้า
และแล้ว
พ่อใจนางเอกผู้งามอีสัตว์
เอา เอาให้
แม่งหน้าไม่ตรงปกเลย เอาคืออาจังสัน
ทำไม
แต่เดี๋ยวจะมาหนาเพราะตรงปกโอ้ กูดูในเฟซแม่งสวยชิบหายเลย
เอาเดี๋ยวนี้เขามีแอปแต่งหน้า
มันมาวันเนี่ย
กูเดินข้ามน้ำข้ามทะเลมา
สร้างจากเขายัง
แล้วมึง
เป็นพันพันลี่
สั้น
อืม
ไม่เอาเลยเราเราไม่เอาเลยเหรอ
ไม่เอา
กูเอาเอง
แสดงว่ายังยังยัง
ที่รัก
เราสละสิทธิ์ให้ท่าน
เราเป็นของกันและกันนะคะ
เฮ้ยหวานที่สุดแล้วมันบ่เนี่ย
ฟิน ไม่อยาก
ไม่ยัง
คือจะอ่อนแน่ๆจังสั้นบานเนี่ย
อ๋อกระยอนมันบ่เอา
เอาคือว่าจังสั้นคือว่าเอา
ว่าก็ว่าเถอะคันผู้ยิ่งเหมือนโลกเป็นนาจังสี่กูบวชบ่สิกเลยวะ
บ่ได้บ่ได้บ่มีสิทธิ
เขาเป็นนัก
ต้องมาเฮ็ดตาม
เขาเป็น
ตามเนื้อเรื่องมัน
เจ้าภาคไม่เจ้าต้องภาค
มาเบาใหญ่แต่หาต่ำปอดมึงเลย
แม่นั่นเรียก
มีข่อยน้ำจี อย่าว่าสั่นว่าสีนะอย่าให้หอดย่ำกูได้
คันหน้าตาจังสิผมลาออก
ไม่ ลาบ่ได้
ได้
มึงจะเอาหรือไม่เอา มึงจะเอาไหม
เอาเลยครับ
จะเปล่า
ขาผมเลยครับขาเลยขาเลยเอาขาเลย
ไอ้มอดไอ้มอด
บ่ได้มันต้องสู้กันเพื่อแย่งชิงนางเอก
เออโอ้ย
ไม่ชิง
มึงจะมาขากูขากูจะได้
กูจะไปกินยาตาย
อย่าปากไปบ่ได้กูจะจ้างหนังดู
ไม่ได้มันต้องเอาผู้ชายมันจะเหลือผู้ชายอยู่คนเดียวเท่านั้น
ให้เราซะ
เนี่ย
ให้เราซะ ผมไปละให้เราซะ
ไม่เอา